หลัง
ไหล่
ได้
หลังอยู่ข้างหลัง
หลัง ขอโทษขอโทษค่ะ
ไหล่นะคะไหล่นะคะไหล่
ไหล่ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
I Love Japanese
ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนคำว่า
肩に寄りかかる
แปลว่า นี่อย่างนี้เป็นต้นนะคะเข้าใจนะคะก็คือซบไหล่นะคะซบไหล่อิงไหล่ใช่ไหมอะไรหน้าแดง
น่ารักค่ะ
แกล้งน้องแกล้งน้องนะคะแกล้งน้องชุนนะคะน้องชุนอะไร
ทำไมหน้าแดงเหรอคะ
ผมอยาก肩に寄りかかられたい
โอ้อยากถูกซบไหล่ทำไมเสียงเบาเอาใหม่เอาใหม่ เพราะว่าพูดช้าๆช้าๆพูดว่า
肩に寄りかかられたい
เสียงสั่นแปลว่าอยากถูกซบไหล่นะคะ อีกรอบ ช้าๆชัด
肩に寄りかかられたい
ๆเผื่อใครจะนำไปใช้เนาะเผื่อใครอยากพูดไงจะได้นะคาตานิโยริคากา
かられたい
นะคะ
ค่ะ
คาตะแปลว่า
หลัง
ไหล่
ได้หลังขอโทษขอโทษค่ะ
ไหล่นะคะไหล่
ไหล่
นะคะไหล่นะคะซบไหล่ใช่ไหมถ้าซบเมื่อกี้เขาบอกว่าอยากถูก
อืม
อยากถูกซบไหล่แต่ถ้าสมมติว่าซบไหล่เฉยๆไม่ใช่ถูกซบไหล่นะคะ จะพูดว่า
寄りかかる
นะคะ
อืม
ก็คือคาตะแปลว่า
ไหล
นะคะไหล่แล้วก็โยริคาการุ
อืม
แปลว่า เอน
เอ็น
เอนแบบนี้นะคะซบนะคะ อย่างนี้ก็คือก็เลยซบไหล่เอนไหล่อย่างเงี้ยเอนไหล่ไปซบเขานะคะ ก็จะพูดว่าคาตานิโยริคาการุแต่ถ้าจะบอกว่าถูกซบไหล่ถูกซบไหล่เราก็จะพูดว่าคาตานิ
寄りかかられる
นะคะอันนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะโอเคงั้นเรามาเข้าเรื่องดีกว่ามาดูประโยคตัวอย่าง เช่นบางทีเราอยากจะบอกเพื่อนญี่ปุ่นว่าอยู่บนรถไฟอะ
อืม
แล้วแบบมีคนใครก็ไม่รู้มีคนมาซบไหล่เรานะคะ เราจะบอกว่าอย่างไมจะบอกคาซึมิจังว่าคาซึมิเนี่ยอยู่บนรถไฟมีคนมาซบไหล่เรา ใครก็ไม่รู้ จะพูดว่า
คาซึมิ誰かに寄りかかられた
นะคะ ก็อย่างนี้นะคะ คือเหมือนว่าใครก็ไม่รู้มาซบไหล่เรา เราก็จะพูดว่า
誰かに寄りかかられた
นะคะอาจจะเป็นคุณลุงบนรถไฟหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
คุณรู้
แต่ถ้าเป็นหนุ่มหล่อก็ โอเค
ใช่โอเคค่ะมานะคะมานะคะ
ค่ะซึ่งคุงเคยมีสาวมาซบไหล่ไหม
ไม่เคย
เอ๊ะมีแฟนใช่ไหม
ดูหน้าก็รู้แล้วว่า
ทำไมความลับเหรอ
ไม่ ฝึก
ดูหน้าก็รู้แล้วว่าอยู่หน้าแล้วว่าก็เคยดูมีแบบหลบตาไง ใช่ไหมไม่มองตา
ใช่ใช่
อ่ะไม่แกล้งไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วโอเคนะคะ ก็อย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ค่ะ
เราก็จะจำไว้ว่าซบไหล่จะพูดว่า
肩に寄りかかる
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 นะคะ肩に寄りかかるนะคะวันนี้ก็เรียนมาแล้วหนึ่งคำคำว่าซบไหล่
ค่ะ เวลาก่อนเราก็หมดแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่าลืม subscribe ที่ช่อง
I love Japanese
นะคะ แล้วก็อย่าลืมตามเว็บไซต์ของเราด้วยเนาะเว็บไซต์
worldwideweb.ilovejapanese.org นะครับ
ค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
I love Japan ไม่ว่าจะพูดไม่เก่งเท่าไหร I love Japan เป็นกำลังใจให้กับทุกคน เมื่อได้มาเรียนเมื่อได้มาลองแล้ว